สวัสดีค่ะพบกับช่อง MO MO Mod ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมห้ามส่งเสียง ใครส่งเสียงคนนั้นแพ้ โดยเราจะ ทำการเป่ายิ้งฉุบ เป่ายิ้งฉุบใช่ไหม
อืม
แล้วก็จับฉลากใครชนะได้ลงโทษ แล้วก็ห้ามส่งเสียง ถ้าใครส่งเสียงก็จะโดนฟ้าผ่า และก็จะมีบทลงโทษในนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
โอเค เรามาเริ่มกันเลย ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ จะไม่มองจะไม่มอง แป้งทาหน้านะคะ
อย่าทาเยอะนะมัน จะกินข้าวไม่ได้
แล้วมันจะส่งเสียงดังยังไง
โอเคไม่ส่งเสียงละ
นิดเดียว หลับตานะฮะ หนึ่ง สอง สาม
นิดเดียวกี่โมง ถ้ากินข้าวอยู่ร่วมเป็นอย่างนี้
ก็ปัดทาแก้มมา
อือหือ
วันนี้น้องหน้าขาว ต้องชนะชนะฮะ มันมีกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เหลืออีก8ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ มันไม่ใช่วันของเธอ
ไม่มันต้องชูชูชูไม่ถนัดกับอันนี้
ชูชูชุบเลยบอกยิงฉุบกับชูชูชุบมันไม่เหมือนกันหรอ
ไม่มันยังเยอะก็มันจะเอาใช่ไหมชูชูชูกับชูชูชุบ
เอ้าชูชูชุบก็ได้ กระโดดตบ
เท่าไหร่อ่ะ
10 ครั้ง แล้วเราจะไปถ่าย รู้สึกว่า วันนี้ไม่ใช่วันของแมง ชูชูชุบนะ
อืมเป่ายิงชุบ
เอาเธอพูดมา
ชูชูชุบมาแหละ
ชูชูชุบ
แล้วก็ออกเหมือนเดิมเป๊ะเลย
รอบที่3ติดแล้วนะฮะ วันนี้ไม่ใช่วันของแมง ดีด นิ้ว นะฮะมองไม่เห็นหรอก งง
เดี๋ยวเร็วจะไปกินข้าว มา อืม
แล้วเขียนเองเลยนะประเด็นเนี่ย ปั่นจิ้งหรีด มาดูคน
กินแล้ว
10
ยังไงนะ
นั่นแหละก้ม
โอ้ย มาหมด
ไหวไหมคะไหวไหมคะ
มา
วันนี้ไม่ใช่วันของแมงแล้วฮะโดนไป4 รอบติดละ
เวียนหัวเลย
พร้อมยังชูชูชุบชูชูชุบ
ไปเร็วหิวข้าว
เอาก็เล่นยังไง ดีดหน้าผาก ชูชูชุบชุบเอาจับมา
เรารีบทาแก้ม
แล้วทำไมฉันถึงโดนลิฟ
จะรู้กับพี่
อันนี้ลาออกไหม
ไม่รู้ เอาอยู่
เปลืองไหมจ๊ะ เหนียวมากอีแม่ มันคือ
หัวใจกลม
ยังยิงยับก็แต่ว่าชุบชุบ
ๆเจ็บสิ
เลือดต่างๆฮะ เพิ่งไปทำหน้ามาด้วยนะ ไปเลเซอร์หน้ามา จักกะจี้จักกะเระ มาหา
โอ้ย
ให้อยู่ตรงกลาง
ถ่ายยากไปใส่กางเกงกระโปรง จะบ้าเหรอเราต้องให้เหลือให้พี่ๆเลยนะ
แล้วจะไม่คิดว่าที่ผู้หญิงจะโดนหรอ
มันไม่ได้
นี่ทหารนะคะทหารน้อย
Oh my god.
ครบ10แล้วค่ะ มาอันสุดท้ายคืออะไรก็ไม่รู้ มาดูกันว่าใครจะแพ้
คือ
ยิงชุบชุบ อะไรเนี่ย จักรจี้เอง มาตรงกลางค่ะ
โอ้ย มันไม่ได้ไม่ชอบ
ไม่ได้
โอ๊ยเจ็บ
ตอนนี้เราก็เล่นครบหมดทั้งเก้าแล้วนะคะ มดโดนแค่อย่างเดียว อันนี้โดนไปแปะ
มันไม่กล้าเหรอ
ใช่มันมีเก้าวันนี้ไม่ใช่วันของแมง ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง MO MO Mod ด้วยนะคะ ใครสนใจเอาไปเกมนี้ไปเล่นได้กับใครดี
สนใจ
กับเพื่อนก็ดีนะคะ โอเค บ๊ายบาย